เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผมอีกแล้วที่ช่องเดอะห้าพันนะครับผมวันนี้เราจะทำคอนเทนต์ที่เอาเห็ดหนึ่งร้อยเนี่ยไปต่อยอดนะครับผมคือต่อยอดไปเรื่อยมาดูกันว่าเราจะได้ตัวละครอะไรเป็นอันดับสุดท้าย เริ่มจากสุ่มตัวละครกันเลยนะผมว่าอ่าตู้นี้น่าจะคุ้มกว่าตู้กินเนื้อนะอ่ะสุ่มไปหนึ่งครั้งได้อะไรได้ตัวอะไรว้าวได้ผีเสื้อโมโมล่าจะคุ้มไหมเนี่ยจะมีใครเทศไหมเอ้ยมีคนเทศวะโมโมล่าเอ้าเดี๋ยวโมโมล่าออกไม่ได้เอ้าชิปแล้วเฮ้ยทุกคนนี่ในราคาสิบเพชรเย้เราได้แล้วสามตัวเย้นี่คือการต่อยอดเขาเรียกว่าธุรกิจอ่ะได้สายฟ้ารวมกันเป็นห้าตัวแล้วตอนนี้เย้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอร้องเลยช่วยซื้อเถอะขอร้อง yes เย้ตั๊กแตนขายได้เท่าไหร่วะน่ะในที่สุดฉันก็ได้ตั๊กแตนมาสักทีแล้วมันขายได้เท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบโอเคเฮ้ยได้มาแล้วร้อยห้าสิบ <laughs> ได้กำไรได้กำไรจากต้นทุนหนึ่งร้อยโอเคหนึ่งร้อยขอร้องละ yes yes โอ้ยโอ้ยนิ้วนิ้วข้อนิ้วข้อนิ้วปึ๊กเลยเมื่อกี้ อู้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 ทุกคนอู้อู้ทุกคนขอบคุณคนนี้มากขอบคุณคนนี้มากโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปต่อยอดใน Sonaria ในมูลค่าหนึ่งร้อยเฮดนะครับผมนี่ก็คืออ่าผมได้มากำไรมาหนึ่งร้อยสิบหกเฮดนะครับผมแล้วก็ได้กำไรมาตัวละครสามตัวนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Wow.